นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ รถยนต์ขนาดเล็กที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมือง และตอบสนองกับความต้องการครบถ้วน หนึ่งในนั้นต้องมีเล็กจากค่ายโตโยต้าที่เข้ามาเปิดตัว Toyota Yaris ในช่วงที่กระแสรถเล็กมาแรง จึงสามารถเรียกความสนใจจากผู้ใช้รถได้อย่างล้นหลาม ดีไซน์ของยาริสนั้นเรียกได้ว่าฉีกเทรนด์ตามคอนเซปต์ เริ่มตั้งแต่กระจังหน้าสปอร์ตลายผึ้ง กับไฟหน้าล้ำเทรนด์สปอร์ต เหนือชั้นแบบมัลติรีเฟล็กเตอร์ เอช ไอ ดี มีไฟตัดหมอกทั้งหน้าและหลัง มิติด้านข้างดีไซน์เฉียบ ให้ความลาดเอียง แนวกระจกหน้าเป็นระนาบเดียวกันฝากระโปรง เพื่อลดแรงต้านทานอากาศ เพิ่มความสปอร์ตยิ่งกว่าด้วยสเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง และสปอยเลอร์หลังคา มือจับประตูด้านนอกเป็นสีเดียวกับตัวรถ ให้ความกลมกลืน คิ้วกันกระแทกด้านข้างสีเดียวกับตัวรถ พิเศษสุดกับระบบเปิดประตูอัจฉริยะสำหรับ G Limited ที่เป็นตัวท็อปเท่านั้น แม้ภายนอกของยาริสจะดูดีมีขนาดเล็กกระทัดรัด แต่เมื่อลองเข้าไปนั่งแล้ว จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวาง โดดเด่นทุกมุมมอง ด้วยมาตราวัดออปติกลอน จัดวางในตำแหน่งกลางคอนโซล ทัศนวิสัยการขับขี่กว้างไกลสบายตา แผงควบคุมเครื่องปรับอากาศสไตล์ Vertical เด่นล้ำยุค ปุ่มสตาร์ทสะดวกสบายได้เพียงปลายนิ้ว ที่มีเฉพาะรุ่น G Limited พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์สปอร์ตสามก้าน หัวเกียร์หุ้มหนัง ระบบปรับอากาศที่มีช่องแอร์ขนาดใหญ่ ให้ความเย็นได้ดั่งใจ การปรับเปลี่ยนเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระ ด้วยเบาะที่นั่งหลังที่สามารถเลื่อนสไลด์และพับเก็บไปข้างหน้าได้ราบเรียบ แบกแยกส่วน หกสิบต่อสี่สิบ ให้คุณสร้างสรรค์เนื้อที่การใช้งานได้ตามที่ต้องการ นอกจากนี้ยังมีที่วางแก้วตำแหน่งของคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า ช่องเก็บของด้านข้างประตู ถาดใส่ของอเนกประสงค์ใต้คอนโซลด้านคนขับ ช่องเก็บของอเนกประสงค์บริเวณคอนโซลกลาง ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลท้ายพร้อมที่วางแก้วด้านหลัง กล่องเก็บของเหนือพวงมาลัย กล่องเก็บของและลิ้นชักบริเวณผู้โดยสารด้านหน้า และถาดใส่ของใต้เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้า ในยาริสได้ติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่ง NZ-FE ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี DOHC สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ให้การขับขี่ได้อย่างลื่นไหลทุกจังหวะกับเกียร์อัตโนมัติ Super อี ซี ที แบบเกจเทป ให้ความนุ่มนวลขณะเปลี่ยนเกียร์ คล่องตัวทุกการควบคุม ปราดเปรียวเกินคาด ด้วยพวงมาลัยพาวเวอร์ไฟฟ้า EPS ด้วยวงเลี้ยวที่แคบสุดเพียง สี่จุดเจ็ด เมตร ให้ทุกการเดินทางนุ่มนวล กับระบบกันสะเทือนหน้า และระบบกันสะเทือนหลังแบบ Torsion Beam Toyota Yaris ได้บรรจุอุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยไว้อย่างครบครัน ตั้งแต่ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เอส อาร์ เอส ที่พร้อมปกป้องคุณและรถที่คุณรักจากการชนด้านหน้า ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยเข็มขัดนิรภัย อี แอล อาร์ แบบ สาม จุด ทุกที่นั่ง พร้อมกลไกดึงกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติ เบาะนั่งแบบ ดับเบิลยู ไอ แอล Concave ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการชนด้านหลัง ลดอาการบาดเจ็บบริเวณต้นคอและแผ่นหลังตอนบน โครงสร้างตัวถังนิรภัย จี โอ เอ ช่วยดูดซับแรงกระแทก ลดความรุนแรงจากการชนด้วยการกระจายแรงสู่ตัวถัง เบรกได้มั่นใจกับระบบ เอ บี เอส ที่ทำงานประสานกับระบบ EBD ปรับแรงดันน้ำมันเบรกแบบอิสระ สี่ ล้อ แปรผันไปตามน้ำหนักที่กดลงในแต่ละล้อในขณะนั้น ส่วนในเรื่องการดูแลรักษานั้นไม่น่าจะเป็นห่วง เนื่องจากมีศูนย์บริการเป็นจำนวนมาก แถมอู่ทั่วไปสามารถซ่อมรถโตโยต้าได้อยู่แล้ว อะไหล่ก็มีให้เลือกทั้งใหม่เก่าราคาไม่แพง